สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่อง ทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 17 นะครับ วันหวยออกนะครับผม วันทั้งรัฐบาลไทย ทั้งลาว ทั้งฮานอยนะครับ สามแนวทางครับ วันนี้สามแนวทางนะครับผม ก็วันนี้ก็มีแนวทางมาฝากมาต้อนพี่น้อง FC คือเก่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นของลาวพัฒนานะครับผม ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ เลขที่ออกนะครับ เลขที่ออก 154 254 นะครับ 154 254 ส่วน 3 ตัวบนนะครับ 3 ตัวบนก็ 254 2 ตัวล่างก็ 42 นะครับ ก็มีไผโชคไผหมานบ่ครับพี่น้อง มีไผโชคไผหมานบ่ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ มีไผโชคไผหมานบ่ สำหรับแอดเองก็บ่ได้ซื้อนะครับ บ่ได้เล่นนะครับผม เฮ็ดมาให้ FC เท่านั้นนะครับ งวดที่แล้วแอดก็ให้เลขรูดเข้านะครับ รูดนี่เข้านะครับผม รูดเข้า 4 นะครับ รูดเข้า 4 นะครับผม ให้ 4 กับ 1 นะครับ ก็เข้าที่ 4 นะครับ ส่วนจับคู่ก็เฉียดฉิวไปแค่แต้มเดียวนะครับผม ก็ให้ 14 ออก 24 นะครับ แล้วข้างบนให้ 54 ให้ 46 นะครับ ก็ออก 54 นะครับผม ออกเป็นถูก ก็ใกล้ๆนะครับ เกือบโดนนะครับ เกือบโดนทั้งบนทั้งล่างนะครับผม ก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับ มาติดตามกันต่ออีก มื้อนี้ของงวดประจำวันที่ 1 นะครับ วันที่ 17 นะครับ ขออภัยครับ มาติดตามกันต่อไปนะครับผม ต้องขออภัยนะครับ มือบ่ค่อยนิ่งนะครับผม วันนี้ก็มือหนึ่งจับกระดาษ มือหนึ่งจับโทรศัพท์นะครับ ถ่ายในรถนะครับผม ออกมาต่างจังหวัดนะครับ มาเพชรบูรณ์ 3 มื้อ 4 มื้อแล้วครับผม ก็บ่ค่อยสะดวกนะครับ ก็แต่ว่าบ่อยากให้ FC นั่นนะครับ ก็ ก็เลยเฮ็ดขึ้นมาให้ FC เบิ่งนะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับผม ไป เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผม FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับซอยเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ กดใจกดแชร์ออกไปเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผม ใครมาใครชอบก็ แนวทางตัวเลขก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับก็สิได้บ่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับแนวทางตัวเลขมื้อนี้นะครับ จะมีหยังแน่ก็มาเบิ่งกันเลยครับผม สำหรับลาวพัฒนาวันที่ 17 เดือน 1 ปี 66ปี 67 นะครับ เลขในตารางนะครับผม 649371 นะครับ 649371 นะครับ ในตารางวันนี้ยังไงก็เข้าแน่นอนนะครับ เข้าแน่นอนนะครับผม อาจจะ มีบนล่างนะครับงวดนี้นะครับ ในตารางงวดที่แล้วไม่ได้เขียนให้นะครับ งวดนี้ก็ คิดว่าบ่น่าจะพลาดนะครับเลขในตารางนะครับผมไปเอามักที่แอดจับคู่ให้นะครับ ก็จับกันเองได้ในตารางนะครับผม ส่วนตัวรูดวิ่งนะครับ รูดวิ่งก็ 9 กับ 1 นะครับ รูดวิ่ง 9 กับ 1 นะครับ เน้น 1 นะครับ เน้น 1 นะครับ เน้นที่ 1 นะครับ ส่วนจับคู่นะครับผม จับคู่นะครับ 9 4 9 1 6 4 6 1 6 9 4 1 นะครับ เน้นที่ 9 4 9 1 6 4 แล้วก็ 4 1 นะครับ เน้นชุดเน้นก็ คิดว่าวันนี้ว่าน่าจะพลาดนะครับเนาะ ก็ให้ FC ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับตัวกันนะครับ ตัวกันก็มีอยู่ 3 หางนะครับ 3 1 9 9 แล้วก็ 1 1 นะครับ กันเบิ่นไป2หางนะครับผม เบิ่นบ่โดนบ่มาโดนเรานะครับ หลายมือเรานะครับผม ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัว 3 ตัวก็ 491 แล้วก็ 164 นะครับ 491 164 นะครับผม ส่วน 4 ตัวก็ 6491 นะครับ 6491 นะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยครับ แคปหน้าจอไว้เลย แคปหน้าจอเลยครับ สำหรับแนวทางมื้อนี้นะครับก็มีมาฝากมาตอนกันเพียงเท่านี้นะครับ ให้ใส่วิจารณญาณกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผม ก็ ใครมักใครชอบก็อย่าลืมนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC เท่านั้นนะครับผม มักจัดขัดผ่านเด้อพี่น้องเอ้ยมักกะจัดขัดกะผ่านบ่มักกะเบิ่ง ให้กำลังใจเพื่อความบันเทิงนะครับผม นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมาฝากมาตอนกันเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคมานำกันถูกหวยรวยเงินนะครับ ทุกท่านนะครับผมสำหรับ ท่านที่ชอบเดินการเดินทางนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ขับรถอย่าประมาทนะครับผม เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับผม สำหรับแอดมันนี่ก็สิคนสิกลับกรุงเทพนะครับ มันนี่กลับกรุงเทพนะครับผม กลับมาได้ 3-4 มื้อแล้วนะครับมาเพชรบูรณ์มาเที่ยวนะครับมาไหว้พระนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคมานะครับมื้อนี้ ทั้ง3แนวทางนะครับ ไทยลาวนอยนะครับผม พยากเบิ้ง แนวทางรัฐบาลไทยก็ขอให้เบิ้งได้ครับคิดว่ามันน่าจะผ่านนะงวดนี้นะ คิดว่าน่าจะเข้ากันอยุดดอกครับงวดนี้มันว่าน่าผิดหวังนะครับไม่น่าผิดหวังนะครับผม สำหรับงวดนี้ก็ วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ตอนบ่ายๆก็คิดว่าน่าทุกท่านน่าจะได้รับข่าวดีทุกท่านนะครับ ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ